มกราคมนะคะต้อนรับศักราชใหม่นะคะในงวดแรกของปีนะคะก็จะเอามาฝากกันผ่านรายการหวยกระแสของ lottery พลัสนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเอาเลขงวดแรกของปีมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ จะมอบความปังให้กับทุกคนแล้วนะคะสำหรับงวดประจำวันที่ 2 มกราคมนะคะต้อนรับศักราชใหม่นะคะในงวดแรกของปีนะคะก็จะเอามาฝากกันผ่านรายการหวยกระแสของ lottery พลัสนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเอาเลขงวดแรกของปีมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ จะมอบความปังให้กับทุกคนแล้วนะคะสำหรับงวดประจำวันที่ 2 มกราคมนะคะต้อนรับศักราชใหม่นะคะในงวดแรกของปีนะคะก็จะเอามาฝากกันผ่านรายการหวยกระแสของ lottery พลัสนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเอาเลขงวดแรกของปีมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ